โลโล โอเคเปิดมายังครับผมก็สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมาพบกันกับผมเหมือนเดิมนะครับกับฟุก KR Smart Car นะครับแล้ววันนี้ก็เดี๋ยวจะพาเข้าสู่ช่วงฟุก KR Smart Car พาไปรีวิวนะครับก็เดี๋ยวมาดูมาชมกันนะครับวันนี้นำเสนอเลยนะครับ Isuzu D-Max All New 1.9 นะครับ 1.9 Z Prestige ตัวท็อปเลยนะครับ 1.9 Z Prestige ตัวท็อปเลยคันนี้ รถมาเดิมๆนะครับรถมาเดิมๆเราก็จัดการเปลี่ยนล้อให้ใหม่นะครับ ล้อรุ่นนี้เป็นล้อลายยอดฮิตเลยนะครับ TE 37ก้านโค้งยอดแดงนะครับยาง265 60ขอบ18หล่อเท่ไม่เบานะครับ จับจับเลยครับสำหรับล้อรุ่นนี้ถ้า
อันนี้คือแถมให้ไปเลย
แถมให้ไปเลยนะครับผมแต่ถ้าไม่อยากได้แบบนี้นะครับคุณลูกค้าออกไปก่อนได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเอาไปแลกกับรถผมได้นะครับส่วนตัวอยากได้มากนะครับเพราะว่าล้อเนี่ยมูลค่าแพงมากนะครับ
คือใส่กับรถรุ่นอะไรสีอะไรก็สวยนะ
รุ่นไหนก็เข้ากันนะครับใส่กับรุ่นไหนก็อร่อย
ใช่ค่ะเป็นรุ่นที่ยอดฮิตเลยคือมันจะเป็น
ดูดีดูดี
TE ล้อทองหรือ TE ล้อดำก็สวยนะคะ
ใช่ครับผมแล้วมันเป็นได้สีใหม่ด้วยนะครับได้สีตัวใหม่ด้วยนะครับนี่เราก็
ค่ะ
ให้ดูกันให้ดูเหลี่ยมเหลี่ยมแบบนี้กันไปเลย นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ให้ดูกันนะครับออปชั่นเต็มอยู่แล้วนะครับผม Z Prestige ก็คือออปชั่นเต็ม
สวยในรุ่นเลยนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครบเลย
ใช่ครับผม
เบาะหนังด้วยนะคะ
เบาะหนังเบาะพับไฟฟ้านะครับผมกุญแจรีโมทปุ่มสตาร์ทรถนะครับ
โอ้4ประตูนะคะ
เสียบประตูด้วยนะครับผมโอ้
โอ้โห ด้านบนนะคะแอบเห็นขี้ปลาฉลาม
นี่เลย ครีบปลาฉลามอยู่บนหลังคาก็แสดงว่ามันท็อปสุดนะครับ
ก็เราเคยแจ้งกันไว้แล้วนะคะว่าจะมีการพาไปรีวิวข้างนอกนะคะ
ก็เดี๋ยว
จะได้ดูด้วยเนาะเรื่องเครื่องเรื่องอะไร
ใช่ครับผมก็เดี๋ยวต่อไปไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับเดี๋ยวออกทุกคันเลยนะครับผมเดี๋ยวออกทุกคันเลยเดี๋ยวหาเวลา
อย่างจ้าบนะคะ
วันเดี๋ยวจะแบบทำให้เต็มวันเลยนะครับเดี๋ยวพารีวิวนะครับเพราะว่าช่วงนี้คือมัน เราก็เนื่องด้วยแบบอะไรหลายๆอย่างนะครับผมก็เดี๋ยวก็ไม่ได้ออกไปไหนก็เดี๋ยวพาไปรีวิวอยู่ตอนเนี้ย
ค่ะ ใช่
นะครับ
เพราะว่าเราจอดอยู่เฉยๆเนี่ยลูกค้ามองภาพไม่ออกแน่นอนเรื่องเครื่องนะคะเครื่องต้องแน่นช่วงล่างต้องดีนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าขับแล้วมันจะสั่นเหมือนม้าหรือเปล่านะ
ใช่ครับผม ใช่ครับผม เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมไป
แล้วก็มากันที่บนรถนะคะ
เดี๋ยวมา บนรถนะครับผมอันนี้รีโมทแบบนี้นะครับผม ไม่เห็นแม่
เปิดทำไมนะคะไม่ทราบ
ไฟก็มี แค่กดปุ่มนะครับผมเหยียบคลัตช์แล้วกดปุ่มมันก็จะติดเอง
แต่ต้องเอารีโมทไปด้วยนะคะ
รีโมทต้องอยู่กับเรานะครับไม่ใช่ว่าเอารีโมทไว้ที่นี่ รถดับนะครับผมกลับไม่ได้นะครับนี่ก็เลือกโหมดได้ปรับออโต้ได้
ออกกันก่อนดีกว่านะคะ
โอเค
เหมือน วัยรุ่นแอบซิ่งนะคะ
อ๋อคันนี้
คือมองไม่เห็นนั่นเองนะคะอยู่ภายใน
เดี๋ยวก่อนขออภัยตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับขออภัยตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับรถคันนี้เป็นรถเครื่องยนต์
ค่ะ
2,500 หรือเปล่าหรือ 1.9 หรือ 1.9
ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
น่าจะเป็น เดี๋ยวต้องหรือจะเป็นเครื่อง 3,000
เดี๋ยว
เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวผมบอกอีกทีนะครับ
มาเฉลยกันนะคะ
เดี๋ยวเฉลยกัน
ไม่ใช่หรอกจับรุ่นไหนก็ไม่
นี่จับรถอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
จับแล้วก็คือจะออกอย่างเดียวเลยนะคะ
ใช่ครับผมเพราะว่าบางทีแบบของเราอ่ะมันก็มีนะที่ว่ารถเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็คือเป็น 2,500หรือว่า 3,000แปลงหน้า
ค่ะ อื
อะไรเงี้ยนะครับแต่เนี่ยคือรถอ่ะเบื้องต้นมันมี5เกียร์
ม
นะครับก็สันนิษฐานว่าน่าจะไม่ใช่
ค่ะ
1.9 นะครับ
โอ้โห มาเราจะไปข้างนอกกัน
น่าจะเป็น
นะคะ
ตัวคันเครื่อง 3,000 หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเดี๋ยวดูข้อมูลให้นะพอดีเราไม่ได้เอาข้อมูลอะไรไปเลย
อ่ะ
เห็นรถเขาขับมาจอดเราก็ออกไปรีวิวเฉยเลย
ใช่ค่ะก็ไม่รู้รถใครเหมือนกันไม่ใช่นะคะ
นะครับก็ไม่รู้รถใครเหมือนกัน
แล้วก็อยู่บนรถเนี่ยเราก็จะพูดคุยกันไปเรื่อยๆนะคะ
ใช่ครับผม
มีอะไรคุยเราก็จะคุยกันไปนะคะว่าที่นี่ออกแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ
แต่ไม่ใช่ว่าเอารถไปรีวิวที่ไหนได้เป็นรถลูกค้า
รถลูกค้านะ
โอ้ขำเลย
แต่กุญแจอยู่ที่เรานะคะ
กุญแจอยู่ที่เรานะครับผม
วันนี้ก็เหมือนจะมากึ่งไลฟ์สดกึ่งรีวิวนะคะ
กึ่งรีวิวนะครับผม
จะไม่เน้นขายเท่าไหร่แต่ว่าถ้า สนใจซื้อก็ขายนะคะ
ใช่ครับผมโฟก KR พาไปรีวิวนะครับ
อ่ะ อันดับแรกเลยมาดูที่จอกันก่อนได้เป็นจอของ Kenwood นะคะ
ใช่ครับ
อันนี้ลูกค้าไปทำเองหรือว่าติดกับตัวรถนะคะ
น่าจะมากับรถนะครับน่าจะมากับรถ
เนาะน่าจะมากับรถติดรถเลยนะคะแล้วก็ติดกันทุกรุ่นเลยนะนาวาร่าก็เคยเห็น
ใช่ครับ ใช่ใช่
Kenwood นะคะ
รอแป๊บหนึ่งนะครับ
ของเรานี่อยู่จังหวัดอะไรคะคุณฟุ๊ก
จังหวัดนครปฐมนะครับผมเป็นจังหวัดนครปฐมเดี๋ยวเป่าเพลงก่อน
โอ้โหปรับได้ที่พวงมาลัยเลยนะคะอันนี้เรามารีวิวกันภายในกันแบบเต็มๆ
ใช่ครับที่พวงมาลัยนะครับ ใช่ครับผม
ครบชุดนะคะ อยากฟังเพลงเหมือนกัน
ใช่ครับ
ลองเครื่องเสียง
กดไปโดนอะไรก็แล้ว
แต่ว่า
อ๋อนี่ระบบนำทางนี่ระบบมาพร้อมนำทาง ครับ
เป็นจอทัชสกรีนนะคะ
ดูแผนที่ เราจะไปไหนกันดี
ไป
ไปเลยจะรถมา
รถมานะคะ
<laughs> รถมาเยอะนะครับผมเส้นนี้รถเยอะนะครับ ถ้าอยากซิ่งก็รอบดึกนะครับผมรถไม่มีลองได้
เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันรอบดึกนะคะ
<laughs> เดี๋ยวไว้แบบเอารถส่วนตัวมารีวิวนะครับถ้ารอบดึกเราไม่กล้าเอารถลูกค้าออกมาลอง
ใช่ค่ะ
นะครับ
อันนี้เราจะขับกันแบบ ระมัดระวังนะคะคุณฟุ๊กคาดเข็มขัดนิดหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวแป๊บนะครับ
โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะต้องคาดเข็มขัดกันทั้งคู่นะคะ
ก่อนออกเดี๋ยวเข้าเข็มขัดนิรภัย ลืมเลยไม่งั้นนะครับผมดราม่าแน่เลยนะครับผม
แน่นอนเลยนะคะก็เพิ่งนึกได้พอดีนะคะแล้วก็ขับรถนะคะต้อง มองทางนะคะ
ต้องมองทางนะครับอย่าไปมองอย่างอื่น
แล้วก็ของเราเนี่ย จัดได้ทุก ไฟแนนซ์นะคะ มีทั้งหมด 7 ไฟแนนซ์ก็จัดได้ทุกที่เลยนะคะ
ใช่ครับผม
ทุกอาชีพ เผาถ่านนี่ก็จัดได้นะ
เผาถ่านก็จัดมาแล้วนะครับเผาถ่านก็จัดมาเผาถ่านแบบ
อุโมงค์อ่ะ
เอออู้รถแรงอะ
คุณฟุกยังไม่ได้ทันตั้งตัวเลยนะคะ
แรง
ก็เดี๋ยวดู
น่าจะเป็นเครื่อง3,000หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
อ่ะเดี๋ยวเราลองดูนะคะ
แต่แรง เนี่ยแรงมากเลยนี่เกียร์สามเลยเนี่ย
อันนี้ยังไม่ได้
โอ้ตึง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  <laughs> อ่าก็คือเส้นถนนเส้นนี้นะครับถ้ารถช่วงล่างไม่ดีจริงเด้งอย่างหมาเลยนะครับเส้นมาลัยแมนโซนนครปฐม
ค่ะ ใช่
มันจะไปดีก็อีกทีก็ตรงช่วงเข้าเขต เลยการบินเลยแถวแถวทุ่งคอกไปแล้วอ่ะทางจะดีก็คือเข้าเขตสุพรรณแล้ว
ค่ะ
แต่ถ้ายุทธคอสมนะครับขออภัยด้วยเรื่องเส้นทาง
อืม
เด้งมาก
ไม่ใช่ว่ารถของเราไม่ดีนะคะ ช่วงล่างไม่ดีแต่ว่าถนนนะคะ
อ่า ถนนมันไม่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นรถใครหรือว่ารถรุ่นไหนแต่เนี่ยคันเนี้ยอ่ะเราก็ไม่ได้อวยนะอีซูซุเนี่ยช่วงล่างเขาทำมันนิ่มเพราะว่าเนี่ย
อ่ะ นิ่ม
สังเกตได้ที่ตัวนะตัวก็ขย่มไม่แรงนะ นี่ความเร็วก็ประมาณ90แล้วเนี่ย อ่า
อ่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ว่ารอบหนึ่งนี้มันจะไปได้เท่าไหร่นี่
นี่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ
โหไม่ค่อยได้ยินเสียงเลยนะคะ
เสียงเครื่องเงียบ
อ่ะเดี๋ยวลองเปิดเสียงเพลงอีกนิดนึง
ๆอ่า
โอ้โห
แอร์เย็นๆเพลงเพราะๆสี่ประตูโห
นี่ เมื่อกี้นะคะ ลูกค้าโทรมาหามุก
อ่า
อ่ะเดี๋ยวบอดเสียงนิดนึงนะคะ ลูกค้าได้โทรมาหามุกว่า มีรถแคปนะคะ ออกรถแคปมาผ่อนหมดแล้ว ตอนนั้นลูกยังเล็กอยู่
อ่าฮะ
ตอนนี้คือลูกโตแล้วนะคะ อยากดูเป็น4ประตูแล้ว
อ๋อ
คือบางทีเนี่ย ซื้อเผื่อไว้เลยก็ดีนะคะ
ใช่ใช่ก็ดีนะครับผม
เนาะ ถ้าแบบว่ารถมีครอบครัวนะคะ ก็เน้นเป็น4ประตูเลยดีกว่า ตอนนี้ลูกค้าก็จะเอาคันนั้นมาเทิร์น
คือรู้สึกเหมือนแบบถ้าเราตั้งไอ้ระบบ cruise control เนี่ยมันก็เหมือนแบบ ให้รถมัน พุ่งเร็วขึ้นมันพุ่งน้อยลงนะครับแต่ส่วนตัวเดี๋ยวผมไปลองเล่นอีกทีหนึ่งนะครับส่วนตัวไม่ค่อยเคยได้เล่นเหมือนกัน เพราะว่าเอาตรงๆนะผมไม่ใช่เซลล์ป้ายแดง
ค่ะ
เรื่องระบบพวกนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ
คือปรับที่พวงมาลัยได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือเนี่ยมันจะเปิดได้ปิดได้นะครับแล้วก็ลองมาเล่นดูกันนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเราดูถนนกันไปเรื่อยๆนะคะ
อ่า
วันนี้ถนนโล่งนะคะ
ถนนโล่งๆนะครับผมชิวๆ
ก็ออกมาขับได้ชิวๆนะคะ แล้วก็ ของเราเนี่ยติดฟิล์มให้ทุกคัน
เสร็จฟิล์มให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยววันหลังนะครับถ้าคุณลูกค้าไม่มั่นใจพวกรถ รถรุ่นเก่าๆนะครับปีเก่าๆก็เดี๋ยวจะพามาลองให้ดูนะครับ
แต่ก็นะคะ มากี่ทีก็ขายไปแล้วเมื่อวานลูกค้า
ใช่ครับ
เซลล์พี่เกลส่งรูปให้ตอนเช้าเย็นมาออกเลยนะคะ
อ่า ใช่ครับผมอันนั้นก็มาออกเรียบร้อยนะครับเป็น D-Max เก่านะครับโค้ดซีรีส์อันนั้นก็ออกเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ก็เป็นระบบนำทางอย่างดีเลย
อันนี้คือเป็น
ประมาณนี้
Navigator นะคะ
ใช่ครับผมอันนี้ของศูนย์นะในของศูนย์จะเป็นอย่างนี้
คือเป็นของศูนย์เลยแล้วก็แอร์เนี่ยเย็นแล้วก็ปรับลงเท้าได้ด้วยอันนี้จะเป็นแอร์ที่ต้องเป็นรุ่น
อ่า ใช่ ใช่ครับผม
Z p e t i c เป็นตัวท็อปจริงๆนะคะ
ใช่ครับ ต้องเป็นเพทริกนะถึงจะเป็นออโต้แบบนี้สำหรับ Isuzu ถ้าเป็น Toyota ก็ต้องเป็นตัว G ใช่แต่ถ้ารุ่นอื่นๆก็เริ่มมีมาบ้างแล้วนะครับ
อันนี้เป็นรถเกียร์ธรรมดานะคะ
เกียร์ธรรมดา5เกียร์นะครับเกียร์ธรรมดา5 เกียร์
เกียร์ธรรมดา5 เกียร์นะคะ
อ่า
พวงมาลัยอันนี้มันก็สมกับตัวนิดนึงนะคะไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไป
ใช่ครับ แล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปนะครับ เดี๋ยวเราวนรถตรงนี้กันแล้วกันแต่ถ้าแบบรถเก่าๆเราก็จะพาไปไกลหน่อย
ได
นะครั้บเพราะว่าให้ลูกค้าได้ดูด้วย
ค่ะ
ว่ารถเนี่ยมันใช้งานได้จริงนะความร้อนมันปกตินะอะไรเงี้ย
โอ้โหด้านบนนี้ยังไม่ได้ผ่านการเจิมมาเลยนะคะ
อ่า ใช่ครับผม
รถไม่ค่อยเด้งนั่งนี่พูดเสียงยังไม่ค่อยสั่นเลยนะคะ
ปกติเนี่ยพูดเนี่ยเราจะนั่งเด้งๆนะครับพูดเสียงสั่นๆแต่นี่นิ่มมากนะครับช่วงล่างดี
ใช่ คือ ข้างนอกเนี่ยเหมือนซิ่งนะคะแต่รถเนี่ยเครื่องเดิมเลยนะคะโอ้โห
อ่า เครื่องเดิมๆนะครับ มีแต่รถซิ่งๆนะครับ
เขียวปีเลยนะคะ
<laughs>
ชอบนะคะรถสีแบบนี้
ขออภัยลูกค้าที่เข้ามาในกล้องเราด้วยนะครับขออนุญาต
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราไปตัดออกได้นะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คือทั้งถนนเนี่ยก็จะมีแค่เราสองคนเท่านั้นนะคะ
ใช่ครับ
ก็จะตัด
<laughs> เดี๋ยว
ทุกคันออกเลย
รอบข้างก็จะทำให้เป็นพื้นที่สีเขียวให้หมดเลย
ก็มาพูดคุยกันได้นะคะก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่กดถูกใจกด
<laughs> อ่า
Subscribe ช่อง YouTube ของเรานะคะตอนนี้ก็จะ
ใช่ครับผม
50,000 Subscribe แล้วนะคะก็ไม่ได้กังวลเรื่อง
อ่า ก็คือผมไม่
รีวิวเนาะไม่ได้
เคยกังวลนะว่าคุณลูกค้าต้องมากดไลค์หรือเปล่าต้องมากด
ยอดไลค์เนาะ
sub หรือเปล่าขอแค่แบบ
ค่ะ
คุณลูกค้ามาเข้ามาพูดคุยกันนะครับเข้ามาดูรถมา
เข้ามาพูดคุยกันเนาะ
มีการซื้อขายกันนะครับแค่นี้ผมก็โอเคแล้วนะครับไม่จำเป็นว่าต้องแบบโอ้ยเดี๋ยวก็ต้องให้มากด
ใช่ค่ะ อืม
subscribe ต้องบังคับให้ลูกค้าทำแบบนู้นนี้คือไม่บังคับลูกค้าอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ก็คิดไม่ถึงเหมือนกันนะคะว่าจะมาเริ่มมาเยอะๆขึ้นนะลูกค้าก็เข้ามาคุยเยอะขึ้นมาหาที่ร้านก็มีนะคะคุณฟุ๊ก
นะครับ ใช่ครับผม อ่า ใช่ มาเยอะมาเยอะนะครับแล้วก็
บางท่านมาไม่ได้อะ
บางท่านมาไม่ได้เราก็มีบริการให้ลูกค้านะครับไม่ต้องห่วงอยู่บ้านก็ช็อปออนไลน์ได้เลย
ใช่ค่ะให้คุณฟุ๊กไปส่งนะคะไปพูดคุยกับคุณฟุ๊กที่บ้านก็ได้นะคะ
ใช่ครับ มีลูกค้านะครับผมก็คือต้องการให้ผมก็คืออยากเจอผมอยากคุยกับผมอะไรเงี้ย ก็ไม่เป็นไรนะครับรุ่งขึ้นผมก็เตรียมตัวแล้วก็ขับรถไปส่ง
ค่ะ
ขับรถไปส่งให้ลูกค้า ก็ไปนั่งคุยกันพักหนึ่งเหมือนล่าสุดก็ไปคุยกับคุณพี่อะไรนะชื่อพี่พัด
ใช่ค่ะพี่ผัด
อันนั้นก็อยากให้ผมไปส่งอ่ะผมก็ไปส่งให้เรียบร้อยนะครับ
คือลูกค้าไม่เคยเห็นรถตัวจริงนะคะแล้วก็ไม่ว่างเพราะทำงานทุกวันนะคะเซ็นสัญญาแล้วก็ไปเซ็นถึงที่เลยให้ไฟแนนซ์ไปเซ็นเวลาไม่นานนะคะก็รับรถเลยแล้วก็
ใช่ครับผม อ่า ใช่ครับ ใช่ใช่ ไม่นานไม่นานนะครับ
request มาเลยว่าจะให้คุณฟุ๊กไปส่งให้นะคะ
ได้เลยนะครับคือลูกค้าก็โทรมานะครับผมบอกว่าอยากให้ผมไปส่งอ่ะผมก็ไปส่งให้ได้นะครับผมไม่ติดอะไรอยู่แล้วนะครับแค่ให้ลูกค้าได้ประทับใจผมก็โอเคแล้ว
ค่ะ อืม
ประมาณนี้
อันนี้วิ่งอยู่เท่าไหร่คะเดี๋ยวลองรีวิวกันนิดนึง
วิ่งอยู่ประมาณ 90 นะครับผมประมาณ80 90โดยประมาณนะครับเพราะว่าความเร็วที่ปลอดภัยก็คือไม่เกิน90กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแต่ถ้านอกอะไรนะนอกรอบ
อ่า
<laughs> ก็มีบ้าง
นะคะ ดึกๆนะคะ
<laughs> ใช่ครับผมช่วงดึกๆช่วงกำลังแบบ เออเฮี้ยนๆเลย
วันนี้คือบรรยากาศดีนั่นเองนะคะไม่ร้อน
บรรยากาศดีนะครับผมเช้านี้ อย่างนะครับ ที่ว่าเวลารีวิวแล้วว่าเราไม่ได้แบบปิดแมสปิดอะไรนะคือพอดีผมรีวิวไม่มีคนอื่นนะมีแค่ผมกับคุณพี่มุกสองคนคือเรา
ใช่ค่ะ อ่า
เอาตรงนะคือเราอยู่ด้วยกันตลอดมันไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับ
อ่า ถ้ามีก็โดนด่านะคะ
ถ้ามีก็โดนครับผม
ฉันจะด่าเธอนะคะ
<laughs>
โอ้โห
ประมาณนี้นะครับ
รถเยอะด้วยนะคะแถวนี้
ใช่ครับผม แล้วก็คันนี้นะครับผมก็คืออัตราเร่งเนี่ยดีมากเลยนะครับอันนี้ก็รอบเครื่องอยู่ประมาณ 1,500 นะครับเกียร์5นะครับแล้วลองแบบจุ่มคันเร่งลงไปดูเนี่ยมันก็เรียกรอบได้เลยนะเนี่ยรอบมันก็มาเลยความเร็วมันก็ตึงขึ้นมาเลย
เห็นคุณฟุกพูดอยู่นะคะหรือว่ามุกพูดอยู่ก็ไม่มีเสียงสั่นสักเท่าไหร่นะคะ
ประมาณนี้ อ่า ใช่ครับ พอแล้วนะครับผมรถมันเร็วอันตรายนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้ว
บวกอยู่ <laughs> 10 ล้อ10 ล้อได้
ใช่ครับผมและเลขอย่างมันไม่ใช่รถเรานะครับ
อ่าคือว่าเอาคันนี้ไปได้คือ คุ้มแล้วดูนะคะ
ใช่ครับ
เขาพาไปนี่บอกหมดเลยนะคะปั๊มน้ำมัน
ใช่ครับผมว่ามีปั๊มอะไรมีอะไรอยู่นะครับผม
เนี่ยอะ อยู่ข้างหน้านี้ บอกหมดนะคะ
แต่ว่าอันนี้บางจุดมันอาจจะยังไม่ได้อัปเดตนะคุณลูกค้า
ค่ะ
ใช่ใช่ยังไงก็ลองอัปเดตกันดูนะครับแต่ว่าถ้า รถคันนี้นะครับผมที่ผมมารีวิววันนี้พอดีตอนนี้ผมอะทำ คลิปไว้เยอะมากเลยแต่ถ้าคันไหนที่พอรีวิวไปแล้วแล้วรถมันออกไปแล้วนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับผม
ต้องโทรมานะคะเดี๋ยวให้คุณฟุกให้เบอร์นิดหนึ่งนะคะอันนี้ร้านเรานะคะ
ใช่ใช่ ก็คือ นี่ถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้วนะคะ
ก็คือเบอร์ส่วนตัวนะครับผมก็061นะครับ4495445นะครับก็ เรื่องการ add ไลน์ก็ขออภัยนิดนึงโทรเข้ามาก่อนนะครับพอดีมีปัญหานิดนึงนะครับเรื่องไลน์ก็พอดีเปลี่ยนไลน์ใหม่
ค่ะ
นะครับ
ก็โทรกันเข้ามาได้เลยนะคะสอบถามก่อนได้เลยว่ารถยังอยู่หรือเปล่านะคะ
ก็โทรกันเข้ามาได้เลยนะครับ ใช่ครับผม
บางท่านนี่ ไม่ทันไลฟ์สดจริงๆนะคะก็ดูย้อนหลัง
ใช่ครับผม ก็เดี๋ยวน่าจะไม่กี่วันนะครับเดี๋ยวถ้ารถที่ว่าแต่งซิ่งมาเสร็จมาแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะรีวิวขับให้ดูนะครับแต่ว่ารถคันนั้นต้องย้ำนะว่าเครื่องยนต์เดิมๆยังไม่เคยมีการ remap หรือว่าแต่งเครื่องมาแต่อย่างใด นะครับ
โอ้โหสวยมากนะคะเหมือนรักแรกพบเลยคือเห็นเนี่ยสะดุดตานะคะ
เห็นแล้วสวย ครับเห็นแล้วสวยมากเลยแหมเสียดายว่าติดผ่อนอยู่นะครับถ้าไม่มีผ่อนรถคัน
โอ้โห
ที่ใช้อยู่ก็น่าจะโดนแน่นอน
น่าจะโดนแน่นอนนะคะเดี๋ยว
นะครับ สวยมากเลย
ย้ำกันอีกทีของเรานะคะอยู่นครปฐมสาขา 1นะคะเนี่ยอ่ะ
อยู่นครปฐมนะครับเนี่ยถ้ามาเนี่ยใกล้ๆอ่ะก็จะเห็นประมาณเนี้ย นะครับ แบบนี้เลยนะครับผมแต่ว่ารถที่โชว์อาจจะไม่ใช่แบบนี้ทุกคันนะ
มันต้องสลับกันไปนะคะบางทีขายแล้วคือแบบไม่ใช่คัน
ใช่ครับผม อ้าวไม่ใช่อ้าวไม่ใช่ที่นี่แน่เลยอ้าวไม่ใช่นะครับพี่
ที่เราเห็นวันนั้น ที่นี่นะคะ
<laughs> ที่นี่แหละครับผมเห็นป้ายแบบนี้ก็โอเคเลย
ย่านนครปฐมนะคะคือรถเยอะแต่ว่าบางทีเนี่ยคุณฟุกอาจจะติดภารกิจเยอะพอสมควรเพราะว่าทำหน้าที่หลายอย่างนะคะ
ใช่ครับผม อ่า
อาจจะรีวิวไม่ทั่วก็
ใช่ใช่แล้วก็บางทีก็คืออย่างที่บอกนะครับคือบางทีออกไปส่งรถก็อาจจะใช้เวลาเป็นวันเป็นอะไรเลยนะครับอาจจะพาวนเข้าไปด้านหลังเลย
ค่ะ อ่ะ
ไหนๆก็มาแล้ว
ได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปดูภายนอกชัดๆกันอีกทีนึงค่ะ
ได้ได้ได้
สีรถสภาพรถนะคะ ก็ว่าคุ้มเพราะว่าเนี่ยไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลยจริงๆคือคุยกันเนี่ยชัดเจนมากๆนะคะเสียงชัดเจนไม่มีการเครื่องอะไรเขาเรียกว่าเครื่องอะไรเครื่องดีดเครื่องกระโดดอะไรนะ
ใช่ครับผมเครื่องยนต์มันเดิมจริงๆนะครับ เครื่องดีเครื่องนิ่ง
ที่แบบว่าบางรุ่นนี่กระโดดอย่างม้าเลยนะคะ
ใช่ครับบางทีช่วงล่างมันแข็งมันไม่ดีนะครับ มันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แบบนี้ก็ดีนะคะเผื่อลูกค้าต่างจังหวัดก็หายห่วงเดี๋ยวดูกันนิดนึงโอ้โห
อ่า แพนกล้องไปที่ตรงล้างรถก็คือให้แค่นิดนั้นนิดเดียวพอนะไม่ให้ดูนะอันนั้นเดี๋ยวมารีวิว ยังไม่บอกใคร
ตอนนี้เขางงอยู่ตรงไหน
อ่า
ตรงนี้นะคะ
อ่าตรงนี้อันนี้เปิดกระจกให้ดู
ตรงนี้นะคะ
เนี่ยตรงที่นิ้ว ปลายนิ้วชี้อยู่นะครับตรงนั้นเลย
คันนั้นนะคะ
รถคันนั้นเลยนะครับ
รถปี20หล่อมากไม่เคยเห็นรถคันไหนหล่อเขา
อ่า ทางเราเวลาตัดต่อเราจะไม่เอาอะไรมาขึ้นนู่นนี่นะครับเอานิ้วเนี่ยขึ้นเองเลยเป็นไงครับ
คือเราต้องเลียวนะคะเราไม่เอาตัดต่ออะไรเยอะแยะแล้วนะคะ
ใช่ครับผม ใช่นะครับผมกดปุ่ม ดับเลยจบแค่นี้พอ
นี่แค่นี้นะคะ
ใช่ครับ
กุญแจไปด้วยไหมนี่
กุญแจไว้นี่ก็ได้นะครับผมก็เดี๋ยวเราต้องขยับกลับไปเก็บอยู่แล้ว
ภาษีพรบคู่มือครบนะคะมีแอร์แบ็กให้ถึงไม่กลัว
ใช่ใช่
นะคะแล้วก็มีรับประกันให้ด้วยนะคะเครื่องเกียร์1ปีหรือ 20,000 กิโล
ใช่ครับผม
รับประกันช่วงล่างให้อีกนะคะถ่ายของเหลวถ่าย
อ๋อ
น้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยนะคะเราถึง กล้าที่จะการันตีนะคะแล้วก็ผู้บริหารนี่ เป็นคนคัดเกรดรถเข้ามาเองด้วยนะคะ
อ่ะเดี๋ยวดูนะครับก็คืออัตราเร่งที่ลองขับ น่าจะเป็น นี่ไง
เท่าไหร่คะคุณฟุก
อ่ะ
นี่ยังไม่ได้แผ่นกล้องนะ
เดี๋ยวดูกัน อ่ะเครื่องยนต์3,000
ดูจากตรงไหนคะคุณฟุก
นะครับ เครื่องยนต์3,000ก็ นี่ครับดูจาก เลขเนี่ยแบบเครื่องคือเป็นรหัสนะครับถ้าเป็น 4JK และเป็นเลข1 ก็คือจะเป็นเครื่องยนต์
ค่ะ
2005 ถ้าเป็น 4JJ1 ก็คือเป็นเครื่องยนต์ 3,000
โอ้โห
แต่ถ้าเป็น RZ4 ก็จะเป็นเครื่อง 1.9 นะครับเป็นรหัสเครื่อง
ความรู้แน่นเนาะ
เป็นไงครับเป็นไงครับ
ได้พ่อมาเต็มๆนะคะ
<laughs> เป็นไงครับ
<laughs> พ่อต้องภูมิใจคลิปนี้นะคะคือเขามีข้อมูลแต่บางทีเราแบบ
ใช่ครับผม ติดเล่น
ติดเล่น
นะครับผมติดเล่นติดเล่นเยอะเลยแหละนะครับ
<laughs>
ก็นี้ก็คือน่าจะเป็นโฉม 1.9 1.9 ประมาณ 16 17 แต่เครื่องยนต์ 3,000 นะครับทีแรกเข้าใจว่าเป็น 2,500 แปลงหน้าแต่ว่าเอ้ยอัตราเร่งมันดีมากเลยและเรือนไมล์มันก็เป็นเรือนไมล์ 1.9 อ้าวก็ได้มาดู
ตกลงว่าเป็นเครื่องยนต์ 3,000 เลย
เครื่องยนต์ 3,000 นะครับเครื่องยนต์ 3,000 แท้เลย
เครื่องยนต์ 3,000 รถปีเลยนะคะ
รถปี 16 ประมาณโฉมนี้นะครับประมาณ
รถปี 16
16 17 ประมาณเนี้ยนะครับคือส่วนตัวยังไม่รู้ข้อมูลอะไรเลยนะครับ
ดูได้นะคะ
ประมาณนี้นะครับลองดูได้
ด้านหน้ามีอะไรบ้างคะคุณฟุ๊ก
หน้าก็พวกกระจังหน้าเงานะครับผมระบบไฟ daylight ไฟโปรเจคเตอร์นะครับอันนี้ก็เป็นโลโก้อีซูซุสีแดง
สวยนะคะตัดกันพอดี
นะครับผมเป็นโลโก้แดง ใช่ครับผม
เครื่องแบบว่านิ่งมากนะคะ
เครื่องดีนะครับผมเครื่องดีเครื่องนิ่งนะครับอัตราเร่งดีมากเลยแต่ถ้าคุณลูกค้าออกไปแล้วนะครับผมถ้า มา remap กับผมเนี่ยมันจะแรงกว่านี้มากเลยนะครับ
โอ้โหขายของอีกแล้วนะคะชื่นใจนะคะวัยรุ่นทำกินนะคะ คันหน้าเดิมๆน็อตเดิมๆนะคะให้ดูได้ใกล้ๆเลยนะคะ
ใช่ครับผม ประมาณนี้
มาดูเม็ดอาร์คกันก่อน โหคันนี้อยากรีวิวนานๆเลยคือสบายใจนะคะ
ใช่ใช่คือจะ
เราขายรถแบบนี้คือสบายใจนะคะ
ใช่ครับผม
โอ้โหโอ้โห
โอ้ยมันจะรถแรงๆ
แต่รถแรงๆนะคะ
<laughs>
มีเบรก ABS มาให้นะคะแล้วก็ฝากระโปรงอันนี้ไม่ได้ถอดเลย
ใช่ใช่ ก็คือทีแรกผมคิดว่าเป็นรถเปลี่ยนหน้าแต่จริงๆแล้วมันเป็นรุ่นเนี้ยแท้ๆเลยแต่ว่ามันเป็นเครื่อง3,000มันไม่ใช่
ค่ะ
1.9 หรือว่าไม่ใช่2,500มันเป็นเครื่อง3,000
เดี๋ยวดูรอบๆกันนิดนึงนะคะ
นะครับ
ของเราเนี่ยจะใส่ใจ
อ่า
ลูกค้ามากๆนะคะไม่ต้องรอว่า คันนี้เปลี่ยนแม็กให้ได้ไหมนะคะ ต้องเพิ่มเงินเท่าไหร่คือของเราจับใส่ให้เลยมันก็เหมือนว่ารถแต่งซิ่งแต่ที่จริงแล้วนะคะรถคันนี้เป็นรถเดิมๆนะคะเครื่องเดิมมีรับประกันให้นั่นเองนะคะ
ประมาณนั้น ใช่ใช่
คือคุณฟุกมองไม่หยุดเลยหรือจะต้องเอาอีกคันนะคะ
ชอบชอบไม่ไหวไม่ไหวนะครับไม่ไหวไม่ไหว
<laughs> ก็คุณฟุกก็ใช้อยู่นะคะ D-Max
อ่า ก็เป็น all new เหมือนกันแต่ว่าเป็นโฉมเครื่อง2005ปี15นะครับ
เห็นว่าออปชั่นไม่เยอะก็พวกเราก็ใช้แต่ D-Max นะคะ
ใช่ครับผม
ก็ไม่ได้อวยนะคะ
ไม่ได้อวยนะครับ รถมันก็ดีนะดีจริงๆเลยดีดีแต่แม็กจริงๆเลยเนี่ย
ดี <laughs> ไม่ใช่นะคะดีทั้งคันนะคะ
<laughs> ก็ดีนะครับผมมันดีทุกรุ่นทุกยี่ห้อแหละทีนี้มันก็แล้วแต่คนชอบนะครับแต่ว่าจังหวะตอนที่ผมซื้ออะช่วงนั้นโหรถแพงมาก
เหมือนกัน ใช่ค่ะ โอ้จริง
โคตรแพงอ่ะ
จริง
เออแต่ก็ซื้อ
เนาะ
ใช่ครับผมพลาดเลยซื้อได้แค่ไม่ถึงครึ่งปีโหราคารถนี่หล่นฮวบเลย
ใช่ค่ะ
อืม
โอ้โหรอบนอกอันนี้ เงามากนะคะ ดูที่แดดเดี๋ยวจะต้องขัดสีเคลือบเงาอีกตอนออกนะคะ
ใช่ใช่อันนี้ก็คือเบื้องต้นนะครับเบื้องต้น อ๋อคันนี้คืออ๋อสรุปแล้วนะครับตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับผมรถคันนี้เป็นรถเข้ามาใหม่
อ่ะ สวย
นะครับเป็นรถเข้ามาใหม่ยังไม่มีเอกสารยังไม่มีอะไรเลยนะครับ
ค่ะ
เห็นเขาเอาไปจอดอยู่น่าจะรอทำอะไรไม่รู้อะ <laughs> เราก็เลยเอาไปรีวิวเลยนะครับ
คือวันนี้เรารีวิวกันหลายคลิปมากนะคะ แต่ว่าคันนี้คืออยู่ดีๆก็จอดเด่นเลยนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ครับผม
คว้ากุญแจได้เอาออกมาเลย
เพราะว่าที่เรารีวิวนะครับมันจะมีตามตารางที่เราทำนะครับแล้วก็สำหรับคลิปที่
ค่ะ
on air ไปเมื่อคืนนะครับก็ต้องขอประชาสัมพันธ์นิดนึงพอดีคลิปนั้นนะเราทำก่อน นานแล้วแหละนะครับทำแต่ปลายเดือนที่แล้วแล้วนะครับก่อนที่จะมีดราม่ากันนะครับผม
ค่ะ นะจ๊ะ
ใช่ครับก่อนที่จะมีดราม่ากันนะครับผมนะจ๊ะนะครับก่อนที่จะมีดราม่าคำนี้
<laughs> ไปย้อนชมได้นะคะ
ลองย้อนชมได้นะครับผม
ให้กำลังใจคุณฟูกันได้นะคะ
พอดีไอเราก็เป็นคนติดคำพูดแบบนั้นไงแต่พอคลิปหลังๆมาก็ เดี๋ยวลองดูนะครับจะไม่ค่อยมีคำพูดแบบนั้นไปแล้วเดี๋ยวลอง
คือของเราเนี่ยจะอยู่โซนสุพรรณบุรีนครปฐมนะคะ
ดู ใช่ครับ ใช่ใช่
มันก็จะเนินๆเขาก็จะพูดจะนะจ๊ะนะจ๊ะนะคะ
ก็จะเนิ่นๆหน่อยๆนะครับ
ก็เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นเนิร์ดทั้งหมดเลย อาจจะเห็นคุณฟุกนะคะโพกผ้าขาวม้าบนหัวมารีวิวก็ได้นะคะ
ใช่ครับ อันนี้ก็ไม่เอา <laughs> อันนี้ก็ไม่เอา
แต่ของเราต้องโพกเอวนะคะ
ใช่ครับ
ช่วงล่างคุณฟุกเมื่อกี้ทำไมมันถึงนิ่มจังมีทำอะไรมาไหม้
นี่ต องมาดูด้านหลังตรงนี้นะครับจะเห็นชัดกว่า
อ่ะ ค่ะ
ต้องมาดูด้านหลังตรงนี้ก็คือรถคันนี้ ติดตั้งอันนี้มาเขาเรียกว่าอะไรนะ
อะไรคะ
traction bar ป่ะถ้าพวกอะไรแต่งอะผมบางทีผมเรียกไม่ถูกนะที่ร้านก็มีขายแต่ก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันแน่แอบขายอีกแล้ว
คืออะไรคะ ไม่ แอบขายอีกแล้วนะคะ
ไอเนี้ย ไอ traction bar สีขาวๆเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเราต้องอธิบายกันนะนะคะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ traction bar ป่ะจำไม่ได้แล้วไอตัวเนี้ยมัน ถ้าเรียกกันภาษาชาวบ้านก็คือกันโคลง
หรือต้องปิดร้าน
ด้านหลัง
หรือต้องปิดร้าน
ไม่เอา อันเนี้ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวกันโคลงมันก็ดีนะเวลาแบบรถสูงๆเวลาเข้าโค้งเวลาวิ่งมันก็จะนิ่มกระชับ
ก็ไม่ได้ใช่ไหม อ๋อ
แต่ว่ามันก็คงจะไม่แบบมันคงจะไม่นิ่มจ๋าขนาดนั้นนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่รถเก๋ง
ค่ะ
มันคือเป็นรถกระบะแต่ว่าเนี่ยเวลาเข้าโค้งเข้าอะไรมันก็จะช่วยได้เยอะแล้วก็เวลาแบบยางล้อหลังระเบิดไปข้างหนึ่งอย่างเงี้ยคือรั่วหรือว่าอะไรนะไอเนี่ยมันช่วยได้เลยคือวิ่งก็อาจจะสั่นน้อยลงก็คือบด แบบไปรั่วที่ทางเปลี่ยวๆนะครับยังไงก็บดไปจนออกมาจากณจุดๆนั้นได้นะครับมันช่วยได้จริงก็อย่างก็บอกนะครับก็อยากจะเปลี่ยนท่อเปลี่ยนอะไรก็มาได้เลย
อ่านะคะแต่เบื้องต้นนี่เราออกไปเนี่ย
นะครับเต็มที่
ถูกจริงๆอันนี้ต้องยอมรับเลยเปรียบเทียบราคาได้นะคะ
ราคามันถูกนะ ก็เดี๋ยวราคานะครับผมโทรมาถามนะครับยังไม่รู้อะไรเลย
ใช่แต่เดี๋ยวต้องดูดีๆนะคะรถแบรนด์หลักถ้าราคาโดดต่ำสุดนี่นะคะต้องเช็คกันนิดนึงนะคะ
ถ้าราคามันต่ำไปก็ต้องดูนิดนึงนะว่ารถมันเป็นอะไรมาหรือเปล่าแล้วพอแบบคุณลูกค้าไปดาวไปผ่อนมาแล้วนะครับกำลังผ่อนอยู่พอถึงเวลา
อ่า โอนไม่ได้อีก
ต่อภาษีไม่ได้ก็มีนะต่อภาษีไม่ได้ก็มีแล้วพอแบบผ่อนไปจนรถหลุดแล้วรถโอนไม่ได้ก็มีนะลองดูดีๆนิดนึง
อ่า รถต้องไม่สวนทะเบียนนะคะต้องไม่ตัดต่อนะทำอะไรนะ
ใช่ครับ ลองจับดูครับชอบ
<laughs> อ๋อ
จับชอบนะชอบ
สุดท้ายหลุดนะคะ
สวย <laughs>
อ่ะเดี๋ยวเรื่องราคาค่ะคุณฟุกลองเช็คราคาให้นิดหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวเช็คให้สักครู่หนึ่งนะครับ
เพราะว่าเราไม่เน้นขายแต่ถ้าใครสนใจโทรมาหาคุณฟุกก่อนได้เลยนะคะถามได้เลยว่า
ได้ได้ได้
คันนี้ยังอยู่หรือเปล่าเราพาไป
อ่า
รีวิวนะคะ การขับมาแล้วเครื่องยนต์นี่ใช้ได้นะคะอันนี้มุกเป็นคนนั่งเองไม่มีเมาไม่มีกระแทกไม่มีคลื่นไส้นะคะ
ใช่ครับผม
อ่ะเห็นกล่องแดงนี่คืออะไรคะคุณฟุก
นี่น่าจะเป็นพวกกล่อง balance ไฟนะครับผมกล่อง
ค่ะ
balance ไฟ เดี๋ยวคุณลูกค้าสักครู่หนึ่งนะครับผมที่โทรเข้ามานะครับ
ก็เราได้มีการไลฟ์สดนะคะเมื่อวานแล้วก็มีการ ลง YouTube มีการลงเพจหลายๆช่องทางนะคะ
คันนี้ก็เป็นนะครับเป็น4ประตูนะครับน่าจะ600,000นิดๆนะครับผมราคา600,000กว่าบาทปี 16.17 เครื่อง 3,000 แต่เป็นทิกตัวท็อป
โอ้โหเพิ่งจะ600,000
ประมาณนี้ นะครับ
กว่าบาทเอง
600,000กว่าบาทนะครับ 600,000 เศษนิดเดียว
เราให้ล้อแม็กให้ด้วยนะคะแถมประกันฉุกเฉินให้อีก1
นะครับ
ปี
ใช่ครับผม
ประกันภัย ชั้น1ให้อีก1 ปีนะคะ
เนี่ยก็เดิมๆเลยนะครับผมเดิมเลยยังไม่ได้อุดอีจาไม่ได้อะไรเลยนะครับ ประมาณนี้
อันนี้มีรับประกันให้นะคะ
มีรับประกันมีรับประกันให้นะครับผมมีรับประกันให้
โอเค
ฝากกันไปด้วยนะครับผมสนใจก็ติดต่อสอบถาม โทรเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปถัดไปครับผมสวัสดีครับ